จุดซุกซ่อนไอ้คัน
เปิดเลย
ที่นะครับผม
ล้อรถยนต์ใช่ไหม
อยู่ในนี้ครับ
อ๋อนี่เลย
คันละ40ครับผม
คันละ40
ได้ไม่ได้ เขาไม่จับหรอก นะครับ
ไม่พร้อมพี่ยศไม่พร้อม
แจ็คมันไม่บอกว่ามันเป็นหมด
มันเก่านะ
ตั้งใจว่า
หนัก1 กิโลกรัม
จับก็อีกคันนึงไปได้
ไปส่งได้พี่ยศ
แล้วมันไม่หนักเกิน
ใช่ใช่40 เหมือนกันพี่ยศ
มาจากแหล่งเดียวกันหมด
ครับเดี๋ยวคน
ขึ้นเลยไป
ครับผม
เชิญครับ ครับเรียนสื่อมวลชนนะครับวันจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญถึง3เคสด้วยกันครับเคสแรกนะครับเป็นเคสที่บก.สกัดกั้นได้จับกุม ไอซ์จำนวน200 กิโลนะครับผู้ต้องหา11คน นะครับรวมทั้งรถของกลางที่ท่านเห็นนะครับจะมีรถ4คันเนี่ยได้บรรจุ ไอซ์อยู่ที่นะครับก็ยังทำความผิดอีก ในเคสที่3ก็เป็นเคสของเหลิมอุทัย นะครับอันนี้ก็เป็นผู้ที่ ถูกจับ
ชุดบัตรการนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรภาค 5นะครับภาค 6นะครับภาค 4 ภาค 3 แล้วก็มีการบูรณาการกองกำลังนะครับเพื่อที่จะบัตรการ ต่อเป้าหมายนะครับที่มีการลำเลียงยาเสพติดเข้ามานะครับแต่ก็ยังมีการลักลอบในรูปแบบต่างๆนะครับเครือข่ายนี้มีการนำเข้าในพื้นที่ของทาง ภาคเหนือนะครับในจังหวัดเชียงรายนะครับผ่านพื้นที่ ในจังหวัดลำปางนะครับเข้าสู่พื้นที่ตอนใน
แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษในการที่จะตรวจสอบนะครับเมื่อเราพบรถต้องสงสัยต่อต่างประเทศนะครับก็ได้ทำการจับกุมนะครับ นครสวรรค์4จุดนะครับ อำเภอต่อจากจำนวน2เครื่อง ชุดเครื่องเสียง1ชุด อิเล็กทรอนิกส์17ใบครับรวมทรัพย์สินเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้5 ล้านบาทนะครับมีรถนะครับหลังจากจับกุมมาแล้วนะครับ
ขณะนั้นนางสาวเกวลินเนี่ยซึ่งเป็นผู้บงการในการขนครั้งนั้นเนี่ย ยังไม่ถูกจับ แต่ครั้งนี้กัญชา 210 โลตัวเองเป็นค
ครับขอบคุณครับ
ท่านครับช่วงนี้ในช่วงของสถานการณ์การชุมนุมเองตำรวจเดี๋ยวก็ไปโฟกัสกับการดูแลความเรียบร้อยการชุมนุมมันจะเป็นการส่งสัญญาณไหมครับว่าขบวนการเสพติดจะอาศัยช่วงจังหวะนี้ในการขนเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าครับ
ครับในสถานการณ์ชุมนุมนะครับตำรวจก็ต้องแบ่งกำลังไปดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนที่ร่วมชุมนุมนะครับ ในส่วนหนึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้สั่งการว่า แม้แต่ในพื้นที่ที่กำลังตำรวจเราต้องไปดูแลผู้ชุมนุมเนี่ยเราก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่นะครับในส่วนของบช.ปส.เองเนี่ย นะครับกำลังเราที่วางอยู่เนี่ยก็ยังทำงานด้วยความระมัดระวังเต็มที่แต่ส่วนหนึ่งที่เราได้มาก็คือเรื่องของการสืบค้นทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เรามีเครือข่ายมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะสามารถติดตาม ผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเนี่ยแล้วก็สามารถจับกุมได้เป็นรายใหญ่อย่างเช่นสกัดกั้นและก็ปส2ทำงานนะครับซึ่งถือว่าการทำงานในช่วงที่ผ่านมาก็มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพผู้ต้องหาที่ลักลอบขนมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่รอดสายตาเราไปได้นะครับอาจจะรอดไปเป็นเพียงส่วนน้อยแต่รายใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราสามารถจับกุมได้รวมทั้งภาคต่างๆโดยภาค 5 ภาค 6และทหารด้วยครับ
มีเยอะใช่ไหมครับท่าน
คือก็คงไม่ใช่ผู้หลงผิดนะครับบางทีพวกนี้ต้องการเงินเห็นเงินอย่างเดียวโดยไม่คิดว่า โทษทัณฑ์ที่จะได้รับเนี่ยเป็นโทษประหารหรือโทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยนะครับก็เป็นการทำงานเฉพาะหน้าซึ่งบางคนเนี่ยที่ถูกจับมาแล้วได้ทำการสอบปากคำเนี่ยก็ร้องไห้นะ
นี่คือรถกับทางใต้ รถตึก
เป็นแสนเป็นล้าน โอนทีเป็นแสนเนี่ยนะ ชาวบ้านเลยโอนทีเป็นแสน
ทราบว่าวันนี้สื่อเนี่ยได้มีภารกิจหลายที่นะครับ มีที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลบชปนะครับ